นี่คือบอนสีนะคะที่ชื่อว่าจุฬาลงกรณ์นะคะ วันนี้น้องใหญ่เต็มกระถางแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เพราะว่าน้องใหญ่เกินกระถางแล้วนะคะ ดูสิใบใหญ่แล้วนะคะ ดินที่เราใช้ในการปลูกน้องจุฬาลงกรณ์นะคะ บอนสีสวยๆนะคะ ก็จะมีกากมะพร้าวหนึ่งส่วน มีดินใบมะขามหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็มีแกลบดำหนึ่งส่วน แล้วก็เป็นดินก้ามปูนะคะ ที่มีการหมักแล้วสองส่วนนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูที่เราหมักแล้วหนึ่งส่วนค่ะ เราจะเอาวัสดุปลูกนะคะ ไปผสมกัน แล้วก็จะเอาไปปลูกน้องจุฬาลงกรณ์ค่ะ แล้วก็เทรวมกันนะคะ อันนี้นะคะก็ครบสามวันแล้วนะคะ เราก็เอาดินใส่กระถางนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาน้องออกจากกระถางเก่านะคะ ดูรากเดินดีมากเลยนะคะ แล้วก็เอาน้องใส่กระถางใหม่ค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้นะคะค่ะ แล้วก็เอาดินนะคะ ใส่ไปในรอบๆต้นนะคะ ให้น้องลงไปอยู่ในกระถางใหม่นะคะ ค่ะ เราเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่แล้วนะคะ กระถางใหญ่กว่าเดิม แล้วเราก็จะเอาน้องไปใส่ตู้อบเหมือนเดิมค่ะ น้องจุฬาลงกรณ์สวยๆค่ะ เราทำการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมรดน้ำให้น้องด้วยนะคะ รดชุ่มๆเลย แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนกระถางน้องเสร็จแล้ว แล้วก็พาน้องมาอยู่ในตู้บอนสีเหมือนเดิมค่ะ เขาเป็นต้นไม้ที่ต้นเล็กๆนะคะ แต่ถ้าคนชอบเลี้ยงต้นไม้อะ แนะนำให้เลี้ยงนะคะ เพราะมันจะดีต่อใจเรามากเลยค่ะ